สบายดีทุกคนมื้อนี้พบพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเนาะมื้อนี้เฮาได้ นี่ใช่เบิ่งโอ้ยหนักเด้ <laughs> เป็นตาวเป็นตาวมาจากวิลาบุรีเนาะของเอื้อยแลนดี้ศรีสุพรเพิ่นเอามาฝากเพิ่นมาแต่วิละแล้วเพิ่นก็เลยเห็นเพิ่นก็เลยเอาแวะมาฝากขอบใจหลายๆเด้อที่เอามาให้เนาะผู้ดีแหละเฮากะได้เมนูแกงแกงตาวให้ทุกคนเบิ่งนำกันเด้อนี่อึ๊บพูน <laughs> มันใหญ่ๆเลยทุกคนหนักพอทุกคน <laughs> ให้เบิ่งอันนี้แทนแทนแทนหลังจากที่พากันปอกแล้วเหี่ยมห้อยเนี่ยเหลืออยู่ซ้ำนี่แหละ นี่ ตอนน้ำอิฐน่ะบ่ทันปอกน่ะกินประมาณนั้นคนประมาณคุ้มหนึ่งหลังจากปอกแล้วเหลือสองคน <laughs> อันนี้ก็คือเฮาปอกเอาเปลือกอันแกนๆมันออกเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้แล้วเลยทุกคนมันยังต้องปอกเข้าไปอีก เพื่อเอาตัวมันอ่อน อันหนาสิเหลืออยู่ประมาณหน่อไม้อันแขนเด็กน้อยนี่แหละ <laughs> ก็พอได้กินเนาะพอได้แกงอยู่ดอก อันหมอนึงอ่ะจังได๋ก็ต้องขอบใจเด้อผู้เอามาฝากนะขอบใจหลายๆเนาะไปไปแกงนำกันเดี๋ยวมาลองเบิ่งโอ้ยลองซอยเบิ่งก่อนเด้อข้อยก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อแหละนะที่มันตัดเป็นตอนเป็นตอนนี่แหละเอาตัวอ่อนมันเนาะนี่ตัวแล้วมันแก่เขาก็เอาออกโอเคมาบัดนี้ก็สิมาอันน่ะอิหยังเขาเอิ้นอิหยังซอยเนาะหรือว่าจับหั่นเฮาสิซอยเอา นี่เฮาก็บ่เคยเฮ็ดเนาะมันมันออกแดงๆนะนี่คันเฮาซอยเฮาปาดแล้วมันสีแดงก็เลยหาวิธีว่าลองเอามาแช่น้ำเกลือเบิ่งบัดเทื่อมันบ่แดงเนาะบัดเทื่อมันบ่แดง ลองเบิ่งเฮาก็บ่เคยคือกัน มาซอยส่ำเฮาอยากกินเป็นพอดีคำพอตอนคือหน่อไม้นี่นะ นี่แช่น้ำเบิ่งดูมันเทื่อมันบ่แดง เพราะว่าเมื่อกี้นี่บ่ได้แช่น้ำแล้วมันออกสีแดงๆ
เอาลงเลยบ่เกลือ
เอาลงแล้วนี่ลองเบิ่งเนาะเฮาก็เฮ็ดเองเฮานี่แหละเฮาก็บ่มีสูตรคือกัน นี่เดี๋ยวสิซอยประมาณนี้เด้อหวังว่ามันสิบ่แดงเนาะคันมันแดงมันบ่งามหั้นนะบ่แม่นหยังดอกอืมซอยนั่นนี่แหละใครแน่เคยกินแกงตาวนะหรือว่ามักกินแกงแนวใดแกงคือหน่อไม้นี่ล่ะวะเฮาก็เฮ็ดเองเทื่อทำอิฐอาจสิเคยกินแล้วแหละ มันบ่จือเนาะ <laughs> หลายปี แต่ว่าแกงเองเป็นเทื่อทำอิฐในชีวิตคือกันได้นี่ สิรอดบ่เจ้าวะ เอาตัวนี้บัด เบิ่งดูมันอันนี้บ่ เนี่ยอย่างน้อยมันก็บ่แดงแบบนั้นเนาะ มันก็สิคล้ำๆลง แต่มันบ่แดงแฮงคือเมื่อกี้นี่ เฮ็ดแนวใดล่ะ แนวนี้ซะ บ่เคยเฮ็ดก็ลองเฮ็ด <laughs> เฮ็ดแนวใด หึ แนวนี้บ่ อันนี้คันมันอ่อนก็กินได้เนาะ อ่อนอยู่ซะบ่เลย แก อุ๊ย ก็สิได้แต่อันนี้มันนี่แหละ เจ้าเอ้ย ตาหัวบักใหญ่ ดิ ตัวนี้อ่อนอยู่ อันนี้มันแข็ง นี่ นี่ บ่ได้ นี่ได้
ปาดเอายอดมันไปอยู่
นี่
เบิดแล้วบ่
แก่นดี จักสิปาดท่าได้ ท่านี่ซะ
ปาดคือเก่าหั้นแหละ
เออ ตัวนี้อ่อนอยู่
บ่ตันเลย
เบิ่งดู มันมีอันนี้อยู่ทางในนี่ ตัดเลย อืม
เบิ่งทรงเด้อ
อะไรบ่ เอาก็สิ เฮ็ดอันนี้
อ่อนอยู่แล้วเนาะ
คิดว่า <laughs> คิดว่าอ่อนนะได้อยู่ บ่อันนี้บ่เอาอันนี้ก็จักสิเอาหยังมันแหละหมดเท่านี้เด้ บ่กินอันนี้ก็แม่นบ่ได้กินแล้ว มาฮอดบ่อนนี้แหละ อืมเขาสิแช่ไว้เนาะ ย้านมันแดงกว่านี้ เห็นบ่ มันสีแดงแล้วนี่นะทุกคน คันเราบ่ได้แช่นี่ นี่นะ แดงนะ แดงแล้วก็บ่งามแล้วบัดนี้
ปาดบ่ฮอดข้าวเลย แดงละ
แดงแล้วมันบ่งาม
แดงเลยเด้นี่หากระปาดหน่อยหนึ่งเนาะ
แก่มันเลย ปัดออกเลย
แนมแนมไกลๆคืออันนั้นเนาะ คือขาเออบ่แม่นคืออันนั้น คือหน่อไม้เอาพี่ แนมมาคือบอกหน่อไม้อะ
แช่
นี่หลายๆเติบเลยเนาะ
อืม
ใกล้แล้วบ่
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิแล้วแล้ว
<coughs> ก็ได้ว่าใกล้สิได้กิน
ใกล้สิคั่นแล้ว
เพราะว่ามันคนมันอยู่มันคัน
ทุกคนหลังจากเขาปอกแล้วแล้วก็นี่เอิ้นว่าตัดเนาะหรือว่าแบบซอยหั่นนะก็สิได้ประมาณนี้นี่มาเบิ่งใกล้ๆบอยนี่
อ๋อต่อ
ได้ประมาณนี้เด้อทุกคนพยายามบ่ให้มันแดงนะได้ส่ำนี้แหละนี่
ใส่น้ำดีน้ำแดงตุ้มแดง
ตอนใหญ่ตอนน้อยก็แล้วแต่เฮาสิมักเนาะเฮ็ดตามเฮามักเด้อนี่เฮามักตอนประมาณนี้แหละอันนี้ก็สิไปแกงเนาะทุกคนมาเบิ่งแกงตาวนำกันเด้อตอนนี้กำลังต้มตาวเนาะทุกคนนี่หม้อกำลังฟดเลยอ่ะคือเป็นแบบนี้เนาะ <laughs> เป็นลายๆแสกๆค่ำๆนะทุกคนหม้อกำลังเดือดเลยอ่ะต้มไปสักก่อนจักหน่อยจังสิแกงเด้อมาเตรียมเครื่องใส่แกงตาวกันเนาะมื้อนี้เราก็สิใส่หมักอึแล้วก็เห็ดเนาะเพราะว่าเรามีอยู่ประมาณนี้แหละก็สิใส่ส่ำนี้แหละเราปอกเปลือกแล้วก็ล้างเลยเด้อทุกคนบัดนี้ก็มีแต่มาซอยไว้เนาะหมักอึซอยส่ำเราต้องการน้อยใหญ่กะเฮาบ่มักตอนใหญ่ตัดเฮาสิตัดประมาณนี้เด้อนี่ไว้นี่ตัดสองหมักอันนั้นนะหมักอื้อบัตเตอร์นัทอันนั้นเนี่ยมันก็เลยแกนๆแน่นๆนั่นเนี่ยบัดนี้ก็ตัดเห็ดไว้เห็ดนางรมหลวงลองตัดอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวว่าตัดทางยาวบ่ตัดแบบนั้นแหละ <laughs> ใครอยากซอยในใดตัดในใดก็ตามใจเราแบบเนาะเรากินเองเด้เราก็สิเอาประมาณนี้มักหลายมักน้อยก็ใส่เอาไปเด้อทุกคนอันนี้ผักก็ใส่ผักนำเนาะอันนี้เราบ่มีก็สิใส่แต่อันนี้แหละแล้วก็ใส่ผักกะแยงเดี๋ยวทุกคนเกี่ยมไว้ใส่แกงตาวเนาะแล้วแล้วบัดนี้ก็มีแต่ตำข้าวเบื่อแล้วก็แกงได้เตาของเราก็ต้มแล้วแล้วเด้อทุกคนสุกแล้วแล้วนี่หน้าตาก็ประมาณนี้แหละนี่เนาะมีอันงามอันขี้ร้าย <laughs> แต่ว่าซีมเบิ่งแหละอ่อนอยู่ได้นี่ก็มักอื้อกับเฮ็ดเราเตรียมไว้เนาะได้สิมาแกงเด้อบัดนี้มาตำข้าวเบื่อกันเนาะทุกคน ใส่ใส่หอมแดงนำ ข้าวที่เรามาไว้ แล้วก็หมักเผ็ด แล้วก็หอมแดง ใส่ไปเลย บ่เผ็ดติ พอแล้ว เทื่อหลานกิน เดี๋ยวกินบ่ได้ ตำเนาะบัดนี้ ตำให้มันแหลก อันนี้เราก็ค้างน้ำยานางไว้ได้เด้อ มาเราสิเริ่มแกงแล้วได้บัดนี้ทุกคน อืมน้ำยานาง มาเริ่มแกงกันเลยมา ใส่ข้าวเบื่อที่เราต้มตำไว้ อันนี้ก็แม่นน้ำยานางเด้อ แกงคือแกงหน่อไม้นี่แหละ คลุก คนก่อน เอาหมักอื้อลงเนาะบัดนี้เนาะ หม้อเดือด มันอันนี้แหละ มันสุกยากกว่าหมู่ เพราะว่าตาวเราก็ต้มแล้วเดะ มีแต่เอาลงแล้วก็ปรุงแล้วก็ปรุงรสชาติได้แล้วก็แล้วแหละ แล้วจั่งใส่เนาะเห็ดนะ คนได้ซั้นข้าวเบื่อติดก้นหม้อแท้ๆ ไฟแรง มักอื้อเริ่มสิเปื่อยแล้วบัดนี้เราก็สิเอาตาวลงเนาะ นี่ตาวที่เราต้มไว้ มื้อนี้ก็สิแกงประมาณนี้เด้อ บ่อยากแกงหลายหมดเนาะ บ่อยากแกงหมดหั้นนะ เดี๋ยวมันสิหลายโพดแล้วมันสิบ่ได้รสชาติของมันหั้นนะ เอาประมาณนี้แหละ เดี๋ยวที่เหลือก็ใส่ถุงไว้ ใส่ตู้ไว้ แกงมื้อหน้าก็ได้เนาะ นี่ เอาลงเลยเด้อ หม้อเราฟดแล้วนะ มักอื้อก็สิเปื่อยละ แกงส่ำนี้แหละพอดีแซ่บ คนเด้อบัดนี้ สงสัยเราสิใส่ข้าวเบื่อหลายโพดเดะนี่ มันขุ่นเนาะ คนให้มันเข้ากัน รู้สึกว่ามันสิแข็งโพดเนาะ เพราะว่าเราใส่ข้าวเบื่อหลาย เราก็เลยเติมน้ำใส่เด้ พอดีแล้วเดะบัดนี้ อืม จั่งใดจั่งปรุง เอาเห็ดลงเลยเนาะบัดนี้เนาะ เห็ดลงเลย คนก่อน แค่แกงส่ำนี้ก็สิเต็มหม้อละ มาปรุงรสชาติกันเด้อบัดนี้ทุกคน อันดับแรกเราก็สิใส่ปลาแดกเลยเด้อ ใส่อีกมันบ่เค็มดอก มันเป็นแกงมันอยากจืดอยู่แล้ว ใส่ไปบ่พอจั่งสิเติมใหม่เด้อ ใส่แป้งนัวบัดนี้ นี่ มักนัวหลายใส่หลาย บ่มักใส่ก็บ่ใส่เด้อ เรามักนัวๆสิได้แซ่บๆ <laughs> ใส่ไปเลยสองบ่วงน้อย คนคน แล้วก็สิซิมเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อว่ามันแซ่บหรือยังนัวหรือยัง ก็ยังจางอยู่เดะทุกคน ต้องเติมปลาแดกอีกเดะนี่ เพราะมันน้ำหลายมันเป็นแกง ใส่ปลาแดกปุ๊กๆหั้นนะ ก็บ่ได้ใส่หลายเนาะ อันนี้เราบ่มีปลาแดกแบบนั้น คือสิได้บัดนี้ ซิมไปนำปรุงไปนำ เรามักจั่งใดก็เอาแบบนั้น พอแล้วบัดนี้ค่ะ พอแล้วถูกปากเราแล้ว บัดนี้เราก็สิเอาผักขะแยงลงเด้อบัดนี้ เพราะว่าเราปรุงรสชาติแล้วแหละเนาะ ผักขะแยงก็ล้างแล้วแหละ ใส่ลงไปเลย ใส่หลายๆ มันหอมๆ คนให้มันยุบ ให้มันลงไปอยู่ข้างลุ่ม นี่ ผักขะแยงเรายุบแล้วเราก็สิพอได้บัดนี้ทุกคน ก็ถือว่าแล้วเนาะ เราก็สิปรุง ปรุงลงแล้วก็ตักใส่ถ้วยได้ นี่เห็นบ่ แกงตาวเนาะทุกคน ใส่เห็ดใส่หมักอึมาเด้อกินแกงตาวนำกัน ฮ้อน นี่แกงตาวของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มาบัดนี้ก็สิตักใส่ถ้วยเสิร์ฟเลยเด้อทุกคน หอมผักขะแยงแท้ นี่ ตักไปเลย มาเด้อทุกคนกินแกงตาวนำกัน หอมหอม มีไผหิวข้าวนำบ่ มามามากินแกงตาวนำกัน อืม ได้แล้วแกงตาว มื้อนี้กะสิลาทุกคนไปพร้อมกับถ้วยของแกงตาวเนาะ ฝากคลิปไว้ประมาณนี้เด้อ อย่าลืมกดติดตามเพจ Moukdavanyh Santiphone แล้วก็ YouTube Moukdavanyh Santiphone นำแหน่เด้อ มื้อหน้าพบกันใหม่เนาะ มื้อนี้ไปก่อน สบายดี บ๊ายบาย